ความหมายเต็มไปหมดเลยครับ คุณต้องรู้ครับว่ารถไฟความเร็วสูงลาวจีนเนี่ย แล้วคุณจะต้องรู้ว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของรถไฟลาวจีน สิ่งอำนวยความสะดวกเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในห้องโดยสารนะครับ แล้วก็ลวดลายของเขาเนี่ยมันมีความหมายเต็มไปหมดเลยครับ สบายดี สวัสดีครับ วันนี้เราอยากจะนำเสนอข่าวนี้เลยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ครับเมื่อตอน สิบโมงเช้านะครับของวันที่ สิบหก ตุลาเนี่ยได้มีการส่งมอบรถไฟความเร็วสูงของลาวจีนนะครับ ในนามว่าล้านช้างครับ ซึ่งขบวนนี้มีชื่อว่าล้านช้างนะครับ ขบวนที่สอง ขบวนที่สามเนี่ยจะมีชื่ออื่นๆอีกตามมานะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาให้ดูกันก่อนนะครับว่าขบวนล้านช้างครับได้ถูกส่งมอบไปแล้วอย่างเป็นทางการครับที่นครหลวงเวียงจันทร์ครับ โดยมีท่านเวียงสวัสดิ์ศรีพันดอนนะครับ ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงโยธาธิการและการขนส่ง โดยมีท่านนายเจียงใจตงนะครับ ท่านเป็นเอกอัครราชทูตสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ ประจำอยู่สปปลาวครับ ซึ่งรถไฟลาวจีนขบวนนี้นะครับ คือ ซี อาร์ สองร้อย เจ ครับ ทั้งหมดเนี่ยมี เจ็ด ตู้นะครับ สอง ชั้น จำนวนผู้คนเนี่ยสามารถบรรจุได้ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ ที่นั่งครับ ถ้าพูดถึงรถไฟลาวจีนนะครับ จะมีด้วยกันถึง สอง ระดับนะครับ ระดับหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของ First Class ครับ ก็จะมีทั้งหมดเนี่ยห้าสิบหก ที่นั่งนะครับ จะเป็นลักษณะของ สอง ที่นั่งคูณ สอง ที่นั่งละ แล้วก็มีทางเดินตรงกลางนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่นั่งแบบใหญ่หน่อยนะ ผมว่าแทบจะนอนได้เลยนะฮะ นั่นคือแถวละสี่ที่นั่งฮะ ทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ ห้าสิบหก ที่นั่งครับ แล้วก็แบบชั้นที่สองนะครับ เป็น Economy Class นะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ หกร้อยหกสิบสอง ที่นั่งครับ เป็นแบบ สอง ที่นั่งคูณ สาม ที่นั่งครับ ทั้งหมดก็คือแถวหนึ่งจะมี ห้า ที่นั่งนะฮะ แล้วก็อีก สอง ที่นั่งพิเศษเนี่ยสำหรับคนพิการครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาได้ออกแบบและเตรียมเอาไว้เนี่ยได้อย่างแบบพิถีพิถัน แล้วก็ใส่ใจรายละเอียดของทุกๆคนด้วยครับ รวมทั้งคนพิการด้วยอ่ะ แล้วก็รถไฟรุ่นนี้นะครับออกแบบแล้วก็ร่วมทุนกันนะครับของบริษัทในเครือ China National Railway Group นะครับ ซึ่งรถไฟขบวนนี้ใช้เทคโนโลยีของจีนครับ ปรับให้เข้ากับสภาพแวดล้อมและการขนส่งข้ามพรมแดนนะครับ สามารถตอบสนองของความต้องการและความสะดวกสบายของผู้โดยสาร มีเทคโนโลยีในการผลิตชั้นสูงนะครับ แต่ว่ามีต้นทุนต่ำหลัก และตั้งชื่อขบวนรถคันนี้ว่าล้านช้างครับ มีพื้นฐานจากชื่อเดิมของสปปลาวนะครับ ซึ่งเรียกว่าอาณาจักรล้านช้างครับ อันนี้ค่อนข้างที่เราจะคุ้นเคยนะ ขบวนล้านช้าง ซึ่งเป็นชื่อดั้งเดิมของอาณาจักรล้านช้างด้วยอ่ะ แล้วก็นายกรัฐมนตรีของสปปลาวนะครับ ท่านพันคำวิภาวัน ได้ค้นคว้าและตั้งชื่อขบวนประวัติศาสตร์นี้ขึ้นมาครับ ก็ถือว่าง่ายๆก็คือชื่อนี้เป็นชื่อที่ถูกตั้งชื่อโดยท่านพันคำวิภาวันนะฮะ ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของสปปลาวนั่นเอง เราลองมาดูนะครับว่าการตกแต่งภายในหรือวิธีการเนี่ยมันมีความหมายเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยแฝงเอาไว้อยู่ตลอดทางเลยล่ะการตกแต่งภายนอกนะครับเราก็จะเห็นว่าการใช้สีหรือโทนสีเนี่ยก็เป็นโทนสีของธงชาติลาวนะครับก็คือมีสีน้ำเงินแดงและขาวอยู่รอบขบวนนะฮะสีแดงเนี่ยเปรียบเสมือนเลือดของนักรบปฏิวัติลาวครับแล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติในสปป.ลาวนะครับแล้วก็สีขาวอ่ะแสดงถึงความสามัคคีของชาวลาวละอยู่ภายใต้การนำของพรรคประชาชนลาวเปรียบเหมือนดวงจันทร์ที่ลอยอยู่บนแม่น้ำโขงอืม ซึ่งเราก็เชื่อว่าดวงจันทร์ดวงนี้ก็ลอยอยู่บนแม่น้ำโขงฝั่งซ้ายเนี่ยมองจากทางด้านลาวนะแล้วฝั่งขวาก็มองจากทางด้านไทยเราก็เชื่อว่าดวงจันทร์ดวงนี้เป็นดวงเดียวกันครับนะฮะแล้วเราก็ภาคภูมิใจเหมือนกันนะครับที่สปป.ลาวเนี่ยมีรถไฟความเร็วสูงซึ่งสามารถที่จะเอื้ออำนวยการอำนวยความสะดวกในการท่องเที่ยวในการเยี่ยมเยือนนะฮะแล้วก็นอกเหนือไปจากนั้นนะคือการขนส่งสินค้าระหว่างจีนมาลาวแล้วก็ลาวไปไทยในขณะเดียวกันไทยเองก็อยากจะขนส่งสินค้าไปลาวแล้วก็ไปจีนเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นความสะดวกมากขึ้นละเราก็มาดูการตกแต่งภายในนะครับในการตกแต่งภายในของขบวนเนี่ยก็มีแนวความคิดเหมือนกันนะเขาใช้แนวความคิดของกลิ่นหอมของดอกจำปากับความงามของขุนเขา และแม่น้ำโขง อันนี้ค่อนข้างที่จะลึกซึ้งเลยนะ เรามาชมดอกไม้บานสะพรั่งนะครับภายในตัวรถกันดีกว่าซึ่งประกอบด้วยความงดงามของขุนเขาและแม่น้ำโขงนะฮะว่ามันมีอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะอย่างเช่นสีของผ้าไหมลาวนะครับที่อยู่ตามเบาะตามเดคอเรตตามลวดลายต่างๆเนี่ยเขาจะใช้สีผ้าไหมของลาวเป็นพื้นหลังนะครับซึ่งผสมผสานความงดงามวัฒนธรรมประเพณีของชนชาติลาวได้อย่างกลมกลืนนะฮะ ลายกราฟิกดอกไม้เล็กๆเนี่ยถ้ามองลึกๆเข้าไปนะฮะแล้วคุณจะเห็นเลยว่ารอยเกลียวเล็กๆนะฮะเป็นลวดลายของดอกจำปาลาวละแต่ตัดทอนออกมานะครับได้อย่างทันสมัยจุดเด่นของดอกจำปาเนี่ยผมลองสังเกตดูแล้วนะฮะจะเป็นเหมือนคล้ายๆของเกลียวกลีบดอกละที่มันม้วนเข้าสู่จุดศูนย์กลางแล้วผมก็มองแล้วก็กลายว่าตรงจุดศูนย์กลางนะก็เป็นความหมายของการปกครองจากศูนย์กลางและตรงนั้นก็เป็นจุดรวมของเกสรนะ ของดอกจำปาลาวแล้วผมก็ว่าดอกจำปาลาวเนี่ยหอมชื่นใจจริงๆนะฮะแล้วก็เบาะที่นั่งของเขาทั้งหมดนะฮะสามารถปรับที่นั่งเอนนอนได้ตามความต้องการนะครับองศาได้ตามความต้องการนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยก็ถูกออกแบบมาให้กับเข้ารูปร่างของคนนะครับเข้ากับสรีระของคนได้เป็นอย่างดีนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้การนั่งหรือการนอนเนี่ยก็จะไม่รู้สึกเมื่อยนะฮะแล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิของแอร์ได้นะมีช่องแอร์ในแต่ละช่องผมว่าคล้ายๆกับเครื่องบินเลยแหละที่สามารถปรับองศาของแอร์นะฮะหรือว่าเปิดปิดแอร์เนี่ยให้เบาหรือแรงได้นะครับตามมุมองศาของคนที่นั่งนั้นๆนะแล้วก็สามารถมีโต๊ะหรือพนักพิงขึ้นมานะครับสามารถวางกล้องถ่ายรูปวางคอมพิวเตอร์ได้ แล้วก็โทรศัพท์ได้ครับ อันนี้ค่อนข้างสะดวกเลยนะผมว่าอันนี้รถไฟหรือเครื่องบินเนี่ยแล้วก็ในนั้นมีบริการอินเทอร์เน็ต Wi-Fi นะครับอันนี้ขาดไม่ได้เลยครับแต่ผมไม่แน่ใจนะมีที่ชาร์จไฟหรือเปล่าก็ไม่รู้นะหรือสาย ยู เอส บี อะไรบางอย่างสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้แต่ผมว่ามีละระดับขนาดนี้แล้วนะอ่ามีจริงๆด้วยครับก็คือด้านล่างเนี่ยจะมีหัวแปลงรูปปลั๊กไฟนะครับที่สามารถใช้แล้วก็มีปลั๊กมาตรฐานนะครับซึ่งสามารถใช้ทั้งจีนลาวแล้วก็สากลครับอันนี้สุดยอดเลยจริงๆขาดไม่ได้เลยจริงๆนะฮะถ้าเกิดว่าโทรศัพท์หมดคอมพิวเตอร์หมดกำลังทำงานเนี่ยก็มีปลั๊กไฟให้สำหรับชาร์จไฟนะฮะแล้วก็มีไฟไฟด้วยเนี่ย ให้ไปเป็นวันก็โอเคนะก็เอานะแล้วก็ภาษาที่ใช้นะครับก็จะผ่านจอแสดงผลที่อยู่มีหน้าจอนะครับแล้วก็มีลำโพงละป้ายบริการภายนอกแล้วก็ภายในของรถไฟนะครับก็จะมีด้วยกันถึงสามภาษาครับก็มีทั้งภาษาลาวจีนและภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษาสากลทั่วไปนะครับแล้วก็ทราบไหมครับว่ารถขบวนที่สี่นั้นนะเป็นขบวนที่ปลอดสิ่งกีดขวางครับนั่นคือประมาณว่าเป็นพื้นที่โล่งๆล่ะ ผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าขบวนนี้เอาไว้สำหรับผู้พิการครับ จะเป็นห้องน้ำสำหรับผู้พิการปุ่มช่วยเหลือแบบ เอส โอ เอส นะครับนั่นคือสามารถกดเรียกคนได้เลยนะฮะแล้วก็ภาษาสำหรับผู้พิการทางสายตาละนั่นคือภาษาเบลนั่นเองถ้าเกิดว่ามีผู้พิการทางสายตาเนี่ยสามารถที่จะรู้ได้เลยนะครับว่าเครื่องมือเครื่องไม้หรือวิธีการเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะและสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆอีกมากมายนะฮะที่จัดเอาไว้สำหรับผู้โดยสารที่เป็น ผู้พิการสามารถขึ้นลงแล้วก็เข้าใจความหมายได้อย่างง่ายดายครับ อันนี้ขอชมเชยเลยครับเขาได้จัดเตรียมอะไรบางอย่างเอาไว้สำหรับกลุ่มคนทุกๆกลุ่มคนด้วยกันนะฮะนี่คือเป็นความละเอียดอ่อนละกันและผมก็เชื่อว่าอันนี้แหละครับมันคือเข้าถึงประโยชน์กับทุกคนจริงๆครับแล้วก็ทั้งขบวนเนี่ยนะครับก็ยังมีตู้ห้องรับประทานอาหารด้วยนะโอ้โหประกอบด้วยการขายอาหารเครื่องชงกาแฟไมโครเวฟแล้วก็เครื่องใช้อื่นๆนะครับแล้วก็มีพื้นที่รับประทานอาหารด้วยคล้ายๆกับ อาจจะเป็นห้องอาหารหนึ่งโบกี้เลยนะแล้วเข้าไปสั่งอาหารสามารถคุกปรุงอาหารในที่แห่งนั้นได้ด้วยอ่ะ อันนี้แหละฮะเป็นสิ่งที่พวกเราอ่ะชอบมากเลยจริงๆผมได้ใช้บริการที่เมืองไทยนะครับเป็นรถไฟขบวนธรรมดานี่แหละ ที่จะไปเชียงใหม่นะฮะแต่ก็ใช้ชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ตรงห้องอาหารนั่นแหละเราจะนั่งอ่านหนังสือเล่นอินเทอร์เน็ตนั่งทานอาหารนั่งดื่มเครื่องดื่มเย็นๆนะฮะแล้วก็รู้สึกไม่เบื่อแล้วก็นั่งได้ทั้งวันนะในห้องอาหารนั้นๆนะฮะแล้วก็ขบวนล้านช้างเนี่ยนะครับสามารถวิ่งได้ความเร็วที่หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็วิ่งได้สูงสุดถึงสองร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะแต่เทคโนโลยีของรางของที่สปป.ลาวเนี่ยสามารถวิ่งได้ความเร็วสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และผมก็ได้ทราบข่าวมาว่าบางพื้นที่นะครับต้องวิ่งอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ แต่บางพื้นที่เนี่ยก็วิ่งได้ถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ขึ้นอยู่กับว่าความเร็วนั้นๆนะมันจะต้องวิ่งทางตรงหรือว่าวิ่งทางโค้งนะฮะ แล้วก็รถไฟลาวจีนนะฮะก็จะมีขบวนหัวรถไฟเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปนะครับ จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเป็นของ ซี อาร์ สองร้อย เจ เนี่ยจะเป็นหัวรถไฟกระสุนนะคล้ายๆอย่างนั้นฮะ ซึ่งมีความเร็วสูง แต่จะมีหัวรถจักรขบวนอีกอันหนึ่งครับ ซึ่งเอาไว้สำหรับลากขนส่งสินค้าเท่านั้นนะฮะ
เนาะ มื้อนี้เราได้มาเบิ่ง อ่า นี่เนาะ อันนี้เป็นหัวรถจักรของเขาเจ้าเอิ้นว่าพวกหัวเสียเตี้ยนซานซีเนาะ ตัวนี้เนาะ อ่า ขบวนได้ขนสินค้าไว้บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์อิหยังต่างๆบ่ พวกนี้เนาะ ตัวนี้จะไว้ลากเนาะ อันนี้แม่นรถที่ว่าใช้พลังงานไฟฟ้าเฉพาะเนาะ
อันนั้นเนี่ยก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับ แล้วก็วิ่งได้ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็จะแยกขบวนกันออกไปนะฮะ
หมู่บ่ เอ้อ เด้ๆๆๆ ทางทางใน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  เออ เห็นแล้วนี่เด้ๆๆๆ อ่า โอ้ เห็นละเห็นละเห็นละ อ่า โอ้ คักๆๆ งาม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  โอ้ สุดยอดสุดยอด สิเขียนใส่ว่าสถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ
แล้วก็มาดูที่สถานีครับ วันนี้ผมขอมาเจาะที่สถานีรถไฟที่สวยที่สุดในสปป.ลาวแล้วกัน นั่นคือสถานีนครหลวงเวียงจันทร์ครับ สถานีนครหลวงเวียงจันทร์เนี่ยได้ตั้งอยู่ที่บ้านไซนะครับ เมืองไซธานีฮะ ซึ่งได้รับเหมาการก่อสร้างของกลุ่มบริษัทรถไฟลาวจีนนะครับ ที่มีพื้นที่ในการก่อสร้างทั้งหมดถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบสาม ตารางเมตรเนี่ย ซึ่งออกแบบถึง สาม บ่อนด้วยกันนะฮะ นั่นก็คือบ่อนขึ้นลงของรถนะครับ มีเส้นทางรถไฟถึง ห้า สายร่วมกันนะครับ ความหมายของสถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทร์ ห้องโถงสถานีเนี่ยสามารถบรรจุผู้คนเนี่ยได้ถึง สองพันห้าร้อย คนเชียวนะครับ ถือว่าเป็นอาคารสถานีผู้โดยสารที่ใหญ่ที่สุดของสปป.ลาวเลย นอกจากนี้สถานียังได้แนวความคิดมาจากเมืองไม้จันทร์ครับ นั่นก็คือมิตรภาพลาวและจีนนั่นเอง มีการผสมผสานวัฒนธรรมประเพณีของสองชนชาตินะครับ ระหว่างลาวและจีน โดยการร่วมการก่อสร้างนะครับ อาคารสถานีแม่นอินตามสัดส่วนของยึดขยายและอาคารโบราณดั้งเดิมของจีนนะครับ ผสมผสานกับลักษณะและสิ่งแวดล้อมป่าไม้ของนครหลวงเวียงจันทร์ครับ เข้ากับสถาปัตยกรรมแบบโบราณของจีน ส่วนด้านหน้านะครับ มีอาคารเป็นรูปช้างเป็นงาไม้แปดงาเนี่ย แล้วก็ให้เกิดมีแสงสว่างส่องผ่านมานะครับ ในใต้อาคารเนี่ยจะเห็นเป็นภาพเงาของต้นไม้ทับซ้อนกันละ เป็นเหมือนบรรยากาศของธรรมชาติและป่าไม้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงรูปแบบที่หรูหราและความสงบสุขของเมืองไม้จันทร์ครับ อันนี้ก็ได้ข่าวมาจากน้องๆหลายๆคนนะครับที่ช่วยกันหาข้อมูลกันส่งเข้ามาถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยกันด้วยครับแต่ผมเห็นแล้วเนี่ยแนวความคิดหรือวิธีการของการตกแต่งหรือความหมายเนี่ยที่ถูกซ่อนเอาไว้เนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามันน่าศึกษาเป็นอย่างยิ่งเลยอ่ะอยากจะเข้าไปค้นหาแล้วผมก็เชื่อว่ายังมีอีกหลายๆจุดเลยล่ะที่มันมีความหมายที่ซ่อนอยู่อ่ะถ้าเกิดว่าเราเจอถ้าเกิดว่าเราเห็นแล้วถ้าเกิดว่าเราค้นพบแล้วเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกันไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ อยากไปจังเลยอยากขึ้นรถไฟความเร็วสูงลาวจีนจังเปิดนะครับสองธันวา